สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ameena Tarot นะคะ วันนี้เราจะเล่น PickaDeck กันนะ ในหัวข้อที่ว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะ เขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงเนาะเขาชอบอะไรในตัวคุณเนาะ มีกองไพ่เลือกอยู่ 3 กองนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 แล้วก็กองที่ 3 ตั้งสมาธินึกถึงคนคนนั้นแล้วก็เลือกกองไพ่นะ โอเคค่ะ เลือกกันได้แล้วนะ ก็ใครที่เลือกไม่ทันก็สามารถย้อนคลิปกลับไป แล้วก็ย้อนกลับไปเลือกทีหลังได้นะคะ เราจะมาเริ่มที่กองไพ่กองที่ 1 กันเลยเนาะ สำหรับผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่ 1 นะคะ รูปภาพสัญลักษณ์หน้ากองไพ่นะ โอเค กับหัวข้อที่เราตั้งกันไว้นะคะว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าหัวข้อที่เราตั้งกันไว้ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อน ขอเช็คพลังงานของคุณที่มีต่อเขาในตอนนี้นะคะ ว่าพลังงานของคุณที่มีต่อเขาในตอนนี้เป็นยังไง อ๋อคลิปนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีบางส่วนที่ตรงกับเราบ้าง บางส่วนอาจจะตรงท่านอื่นๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เหมือนกันบ้าง มากบ้าง น้อยบ้าง แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นก็ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะคะ โอเคค่ะ ขอเช็คพลังงานของผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่ 1 พลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นนะคะ ว่าตอนนี้พลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นเป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกที Death เอา Death มาถึงก็ Death เลยเหรอ Death โอ้โห Death Death หกดาบเลยนะ โอ้โห จบ จบตามสูตร เป๊ะ จบ move on หันกลับมารักตัวเอง ให้คุณค่ากับตัวเอง ไม่สนใจเขาแล้ว แต่จริงๆในใจก็ยังมีความผูกพันกับเขาอยู่นะ ในใจลึกๆคุณจริงๆอะนะ จบ มีระยะห่างออกมา ลดสถานะ โอเค แต่ก็ได้แต่รู้สึก ได้แต่คิดเนาะ ได้แต่คิด ได้แต่รู้สึกอะก็คิดถึงเขาอยู่ ยังคิดถึงเขาอยู่ Emperor เด็กถือเหรียญ มันเป็นความรู้สึกของมันก็ยังรู้สึกผูกพันรู้สึกชอบนะคะคุณก็ยังรักเขาอยู่แหละ ก็ยังรักยังรู้สึกผูกพันเนาะในใจจริงๆก็คิดถึงแหละก็คิดถึงก็ ลึกๆในใจก็อยากจะกลับมานะแต่ว่ามันก็ได้แต่รู้สึกอะได้แต่คิดได้แค่นั้นจริงๆนะคะ สิ่งที่มันเป็นอยู่ก็คือตอนนี้ก็คือได้แยกกันแล้วนะคะมีระยะห่างจากกันแล้วเนาะพลังงานของคุณที่มีต่อเขาในตอนนี้ก็คือว่าคุณได้ผ่านการเจ็บปวดเสียใจมาเยอะนะคะกว่าคุณจะตั้งหลักได้ก็ใช้เวลาเนาะมันเสียใจจนถึงที่สุดแล้วนะคะคุณก็เลยตัดสินใจจบความสัมพันธ์นี้ลงไปแล้วคุณจะพยายามที่จะ ยืนหยัดพยายามที่จะ รักษาศักดิ์ศรีของคุณนะคะพยายามที่จะให้ตัวเองสามารถที่จะควบคุมตัวเองควบคุมสถานการณ์ควบคุมตัวเองให้ได้คุณจะไม่ยอม อยู่ภายใต้อิทธิพลความรู้สึก ของความรักความรู้สึกที่ให้เข้ามามีอิทธิพลกับคุณอีกแล้วนะคะ ใช้คำว่าพยายามนะซึ่งตอนนี้พอคุณได้ตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์นี้ไปคุณก็ได้พยายามที่จะ move on จบแล้วก็ move on เลยนะโดยการที่ คุณตัดสินใจเด็ดขาดว่าคุณจะไม่สนใจเขาแล้วคุณจะลดพลังงานเขาลงไปลดความสำคัญเขาลงไปแบบชัดเจนมากแล้วคุณจะหันกลับมารักตัวเองหันกลับมาให้คุณค่าของตัวเองนะคะอะไรที่เคยเป็นความสุข อะไรที่เป็นสิ่งดีๆที่คุณเคยนึกถึงเขาก่อน อะไรอะไรก็เขาอะไม่ตอนนี้คุณจะเอาตัวเองเป็นหลักนะคะคุณจะทำสิ่งที่ดีกับตัวเองให้ความสุขกับตัวเองนะคะแล้วแต่นะบางคนก็อาจจะเป็นในเรื่องของ การให้สิ่งดีๆกับร่างกายหรือการเสริมทักษะความรู้หรือการเงินหรืออะไรก็ตามที่คุณคิดว่ามันดีกับคุณคุณก็จะสรรหาสิ่งนั้นเพื่อที่จะมาให้กับตัวคุณเองนะคะหันกลับมารักตัวเองเนาะโฟกัสที่ตัวเองพยายามที่จะไม่สนใจเขาแล้วถึงแม้ว่าในใจลึกๆคุณจริงคุณจะยังคิดถึงเขาอยู่นะแต่ก็ทำได้แค่นั้นนะคะทำได้แต่คิดถึงเพราะว่าคุณได้ตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าคุณจะไม่สนใจเขาแล้ว ไม่สนใจเขาเหมือนเมื่อก่อนคุณจะจบความสัมพันธ์นี้ แล้วก็พยายามที่จะ move on นะคะอันนี้ก็คือพลังงาน ของคุณที่มีต่อเขาในตอนนี้นะ โอเคอ่ะเราจะมาเข้าหัวข้อที่เราตั้งกันไว้เลยนะคะว่าแล้วเขาคนนั้นน่ะ เขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะเขาคนนั้นคนที่ผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่หนึ่งนึกถึงเนาะ เขาชอบอะไรในตัวคุณขอไพ่ช่วยบอกที ห้าเหรียญ เขาชอบอะไรตัวคุณ ห้าเหรียญ อ๋อ สี่ถ้วย โอเค หกถ้วย สองถ้วย Queen of Wands Justice Death Queen of Wands Wheel of Fortune ตัวเขา Emperor เด็กถือถ้วย Emperor Queen of Cup สองดาบ เขาก็อยู่ในช่วงที่อารมณ์สวิงขึ้นสวิงลงนะ สับสนวุ่นวายเว่นเว้อกับตัวเอง ชั่งใจคิด คิดแล้วคิดอีก คิดวนไปวนมา คิดถึงคุณด้วย เขานะ เขานะ อ่ะ เขาชอบอะไรในตัวคุณ เขาชอบที่ว่าตัวคุณน่ะ เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรม เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าตัวเองได้สิ่งที่มันไม่คุ้มค่ากับคุณค่าในตัวคุณน่ะ คุณจะปฏิเสธ คุณจะไม่ยอมรับ ให้รักมากขนาดไหน คุณก็จะปฏิเสธ คุณก็จะไม่ยอมรับสิ่งนั้น คุณก็จะ ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ คุณก็จะจบความสัมพันธ์ลงไป ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นั้นมันไม่ตอบสนองสิ่งที่คุณต้องการ หรือมันไม่ให้ความยุติธรรมกับตัวคุณนะคะ คุณก็จะปฏิเสธ ไม่ยอมรับ ถึงแม้ว่าจะยังรักแค่ไหนก็ตาม นะคะ แต่ในขณะเดียวกัน ถึงแม้ว่าคุณจะปฏิเสธสิ่งที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมเนาะ คุณก็ยังเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารี มีความเมตตานะคะ คือคุณไม่ใช่คนที่มองโลกในแง่ร้าย เกรี้ยวกราดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็ยังมีความใจดี มีความอบอ้อมอารี ช่วยเหลือผู้คนรอบข้างนะคะ ยังจะใจดีอยู่ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะไม่สนใจเขาแล้วก็ตาม เหมือนกับว่าต่อให้คุณเลิกสนใจเขาแล้ว แต่คุณก็ยังเป็นคนที่ใจดีอ่ะ มีการ support ช่วยเหลือเสมอ เท่าที่คุณจะทำได้ ที่คุณเห็นเหมาะเห็นควร คุณก็จะช่วยเหลือ คุณก็ยังใจดีช่วยเหลือผู้คนรอบข้างหรือแม้แต่ตัวเขานะคะ คือคุณเป็นคนอบอ้อมอารีอ่ะ เน้นอันตรงนี้คือสิ่งที่เขาชอบ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้ก็ตาม แต่คุณก็ไม่ได้เป็นคนที่ เครียดแค้นโกรธขึ้นอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ คุณก็ยังมีจิตใจของความอบอ้อมอารี มีความรู้สึกของการเห็นใจช่วยเหลือเกื้อกูล นะคะ ก็อันนี้คือจุดเด่นของคุณนะ ที่เขารู้สึกประทับใจที่เขารู้สึกชอบนะคะ อันนี้ก็คือคำตอบของผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่1นะ สำหรับผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่2นะคะ รูปภาพสัญลักษณ์หน้ากองไพ่เนาะ ราชินีถือถ้วย กับหัวข้อที่เราตั้งกันไว้นะคะว่า เขาชอบอะไรในตัวคุณ นะคะ คลิปนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ เป็นพลังงานรวมเนาะ มันก็จะมีทั้งในส่วนที่ตรงกับเราบ้าง อาจจะตรงกับท่านอื่นๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เหมือนกันบ้าง เพราะฉะนั้นก็ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าหัวข้อที่เราตั้งกันไว้ ขอเช็คพลังงานของผู้ที่เข้ามาดู ของผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่2ก่อนนะคะว่า พลังงานของคุณที่มีต่อเขาในตอนนี้เป็นยังไงนะคะ ขอเช็คพลังงานของผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่2เนาะว่าพลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนี้คนที่คุณนึกถึงเนี่ยตอนนี้พลังงานของคุณเป็นยังไงขอไพ่ช่วยบอกที Wheel of Fortune อ๋อ Emperor พลังงานคุณที่มีต่อเขานะ หนึ่งไม้ สองไม้Queen of Cup Nine of Wands Nine of Cup สี่ไม้ โอ้โห เจ็ดถ้วย 10ถ้วย The Sun เด็กถือถ้วย Justice อยากจริงจังเนาะอยากจริงจัง อยากจริงจัง อยากกลับมา ช่วงนี้อาจจะห่างๆกันหรืออาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้นะมีการห่างๆกันนะคะ พลังงานของคุณที่มีต่อเขาในตอนนี้คุณคิดถึงเขามาก มีความรู้สึกปั่นป่วน อารมณ์สวิงขึ้นสวิงสวิงก็คือคิดถึงอะคิดถึงมากใจบางอ่อนไหว sensitive คิดเยอะคิดฟุ้งไปหมดเลย คิดถึงคนคนนั้นแหละนะคะ ในความรู้สึกเขาในความรู้สึกของคุณนะ คือเขาคือคนที่ใช่ เขาคือคนที่ใช่ในชีวิตของคุณเลย คุณมี passion กับเขาสูงมาก อยากจะเป็นครอบครัวเดียวกับเขาเลยนะคะ แล้วตอนนี้คุณอยากจะทำสิ่งดีๆให้กับเขานะคะ คุณกำลังอยากจะเริ่มต้นอย่างจริงจังในการที่จะให้สิ่งดีๆกับเขา เริ่มต้นอย่างจริงจังในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันไปข้างหน้านะคะ คุณกำลังมี passion ในความสัมพันธ์ในตัวเขาอะสูงมาก แต่ตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องของรักระยะทางไกลก็ได้ หรืออาจจะเป็นช่วงนี้อาจจะห่างๆกันอะไรเงี้ย คือไม่ได้มีปัญหาเลิกลาหรืออะไรนะคะ แต่อาจจะช่วงนี้อาจจะห่างกันไหม หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเรื่องของระยะทางไกล คุณก็อาจจะรู้สึกว่าปั่นป่วนนิดนึงนะคะว่ามันอยู่ห่างกันเนาะอาจจะรอคอยข้อความจากเขารอคอยว่าเมื่อไหร่จะได้มาเจอกันอะไรแบบประมาณนี้นะคะ ซึ่งคุณรู้สึกมั่นคงกับเขามาก คุณเวลาคุณนึกถึงเขาคุณจะรู้สึก happy กระดีกระดานะคะ คุณอยากจริงจังกับเขามากเนาะอันนี้ก็คือพลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นในตอนนี้นะคะทีนี้เราจะเข้าหัวข้อที่เราตั้งกันไว้แล้วนะว่า และเขาคนนั้นน่ะเขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะ เขาคนนั้นคนที่ผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่สองนึกถึงเนี่ยเขาชอบอะไรในตัวคุณขอไพ่ช่วยบอกทีความใจดีอบอ้อมอารีหกถ้วยอ๋อ Hermit สองดาบสามไม้หกเหรียญ The Fool มีการสื่อสารที่ดี Nine of Cups เด็กถือไม้หกไม้ Queen of Cups Wheel of Fortune Empress มาแล้วค่ะ Empress คุณเป็น Empress กับเขาอะคุณใจดี ใจดีมีเมตตากรุณา <laughs> เป็นคนใจดีนะคะ เขาชอบอะไรในตัวคุณ คุณเป็นคนที่ support ให้การช่วยเหลือ ผู้อื่นบุคคลรอบข้างหรือหมายถึงตัวเขาก็ได้ คุณเป็นคนที่ทำงานในความสัมพันธ์นี้ดีมากนะคะ เป็นคนที่จิตใจดี ช่วยเหลือ support ดูแล เอาใจใส่ อย่างดี นะคะ มีการดูแลเอาใจใส่อย่างดี แต่ในขณะเดียวกันคุณก็มีความเป็น ตัวตนเป็นตัวของตัวเองสูงนะ เห็นคุณเป็นคนที่แบบจิตใจเมตตาปราณีช่วยเหลือคนรอบข้าง รวมทั้งหมายถึงตัวเขาด้วยในการที่จะ support ดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือใด ๆ ก็ตามนะคะ แต่ว่าคุณก็มีความ เป็นตัวของตัวเองสูง ในบางมุมคุณก็จะเป็นมีความเป็นตัวของตัวเองตรงที่ว่า ต่อให้คุณรักห่วงใยดูแลเอาใจใส่เขาดีขนาดไหนเนี่ย คุณก็จะมีความเป็นตัวเองในการที่ คุณจะไม่ไปวุ่นวายในชีวิตเขามากอะนะคะ คุณจะมีโลกส่วนตัวของคุณนะคะ ความที่คุณมีโลกส่วนตัวในที่นี้อาจจะ คุณอาจจะเป็น introvert ได้นะคะ มีความเป็นโลกส่วนตัวสูง ซึ่งเขาชอบ ดูแล้วมันดูเท่อะมันดูแบบดูเป็นอิสระ เหมือนกับว่าเขา การที่คุณจะให้สิ่งสิ่งนี้กับใครอะมันมีความเป็นพิเศษเขาคุณถึงได้ให้ ทั้งนั้นที่ตัวคุณตัวตนคุณจริงๆคุณไม่ได้สนใจใครเท่าไหร่ รักอิสระ นะคะ ให้ความสำคัญกับพื้นที่ของตัวเอง แต่การที่คุณมาใส่ใจดูแลเขาหรืออะไรเงี้ย นั่นหมายความว่า เขาคนนั้นจะรู้สึกว่าเป็นคนพิเศษนะคะ มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของคุณเนาะ ทั้งที่ตัวตนของคุณจริงๆอ่ะเป็นอิสระไม่ค่อยสนใจใคร แล้วก็จะมีโลกส่วนตัวสูง สิ่งที่เขาประทับใจนะ และในขณะเดียวกันเวลาที่ ความสัมพันธ์มันมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันมี เรื่องราวอะไรที่มันมากระทบและทำให้เกิดการสั่นไหวหวั่นไหวหรืออะไรเงี้ย คุณก็จะรู้จักที่จะชั่งใจพินิจพิเคราะห์พิจารณา นะคะ มีเหตุมีผลในการวิเคราะห์ ไม่ได้เป็นคนที่ขี้โมโหเจ้าอารมณ์เนี่ยไม่ใช่เลยนะคะ เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามที่ มันทำให้ความสัมพันธ์ที่สั่นคลอนคุณก็จะใช้หลักการเหตุผลคิดพินิจพิเคราะห์ คุณรู้ด้วยนะ คุณรู้ด้วยว่าอะไรเป็นอะไร เนาะแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีโลกส่วนตัว นั่นคือสิ่งที่เขาประทับใจ นั่นคือสิ่งที่เขาชอบในตัวคุณ นะคะ อันนี้ก็คือคำตอบของผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่2นะ สำหรับผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่ 3 นะคะ รูปภาพสัญลักษณ์หน้ากองไพ่นะ Sun Sun กับหัวข้อที่เราตั้งกันไว้นะคะว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณเนาะคลิปนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ มันเป็นพลังงานรวมเนาะไม่ใช่พลังงานส่วนตัว ไม่ใช่ดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นอาจจะมีบางส่วนที่ตรงกับเราบ้าง บางส่วนอาจจะตรงกับท่านอื่นๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เหมือนกันบ้าง มากบ้าง น้อยบ้างแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นก็ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าหัวข้อที่เราตั้งกันไว้ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อน ขอเช็คพลังงานของผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่ 3 ที่มีต่อเขาคนนั้นนะ ว่าตอนนี้พลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นเป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอก อ้าวพลังงานคุณ ห้าเหรียญมาเลย พลังงานคุณ เด็กถือเหรียญ โอเค King of Wands สองดาบ พลังงานคุณนะ 8 5 3เหรียญ King of Swords Strength Queen of Pentacles ตอนนี้คุณอยู่ในช่วงที่ชั่งใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ In place Queen of Cup Page of Wands ห้าไม้ Queen of Wands พลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นในตอนนี้เนาะ คุณเคยทำงานในความสัมพันธ์นี้หนักมาก คุณเคยให้ความรัก ให้การดูแลเอาใจใส่ ให้ความ take care ดูแล คิดถึงเขาก่อนเสมอ ดูแลเขาอย่างดีด้วยดีมาเสมอ เวลาเขาทำอะไรผิดหรือทำอะไรที่มันไม่ค่อยเข้าท่า คุณก็ให้อภัยเขาเสมอ ให้โอกาสเขาเสมอ ที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างนี้มาตลอด แล้วคุณก็รู้สึกเหนื่อยมากนะคะ คุณรู้สึกเหนื่อยมากจนตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวละ ไม่เอาละ คุณจะไม่เป็นแบบนี้ คุณจะไม่เป็นแบบนี้อีกแล้ว คุณจะไม่เป็นแบบนี้อีกต่อไปแล้วนะคะ คุณได้ลดสถานะของเขาลงมา ลดความสำคัญของเขาลงมานะ ถึงแม้ในใจคุณจะใจบาง จะคิดถึง จะเซนซิทีฟกับเขาขนาดไหนเนี่ย จะเศร้าโศกเสียใจ จะน้อยใจกับเขาขนาดไหน แต่คุณได้ตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่า คุณจะลดสถานะ ลดความสำคัญเขาลงไป นะคะ ให้เป็นแค่คนคนหนึ่งในความสัมพันธ์ ก็ไม่ได้ถึงตัดขาดนะ ไม่ได้ตัดขาดแบบตัดความสัมพันธ์ขาดไปเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่ แต่ว่าลดความสำคัญของเขาลงไป จากคนที่เป็นคนที่ให้คุณให้ความสำคัญมากๆอันดับหนึ่งอ่ะก็เป็นแค่คนคนหนึ่งในความสัมพันธ์ มีระยะห่างกับเขา นะคะเพราะคุณเหนื่อยเหนื่อยมามากแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้ว เนาะตอนนี้คุณก็หันกลับมารักตัวเอง หันกลับมาให้คุณค่ากับตัวเอง หันมาโฟกัสที่ตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะไม่สนใจเขานะคะ ไม่โฟกัสที่เขาไม่สนใจเลย แล้วขณะเดียวกันคุณก็อยู่ในช่วงของการก็คิดเยอะคิดมากสับสนวุ่นวายเหมือนกันนะ ก็ชั่งใจอยู่ว่าจริง ๆ แล้วควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ แต่ตอนนี้คุณตัดสินใจลดสถานะความสำคัญเขาลงมาก่อน นะคะ อันนี้ก็คือพลังงานของคุณที่มีต่อเขาในตอนนี้นะ โอเค เราจะเข้าหัวข้อที่เราตั้งกันไว้นะคะว่า และเขาคนนั้นเน่ะเขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะ เขาชอบอะไรในตัวคุณ ในตัวของผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่3นะ เขาชอบอะไรในตัวคุณขอไพ่ช่วยบอกที เดฟเขาชอบอะไรในตัวคุณ6ไม้2ถ้วย ตอนนี้เขาเงียบจากคุณไปนะ โอ้โห Empress มา5ถ้วย2ถ้วยมี3ถ้วยกับ7ถ้วยเนาะ King of Wands เขารู้ด้วยนะว่าคุณลดสถานะความสำคัญเขาลงไป เขารู้ละ คิดอยู่คิดหาทางอยู่ <laughs> คุณเป็นคนรักที่ดีอ่ะ ถ้าเป็นคนรักคุณก็เป็นคนรักที่ดีมากน่ารัก นั่น เขาก็รู้แหละว่าคุณนะไม่ค่อยสนใจเขาแล้วไม่โฟกัสที่เขาแล้วคุณหันกลับไปรักตัวเองไปโฟกัสกับตัวเองแล้วก็ไม่สนใจเขาแล้วเขารู้นะ เขาชอบอะไรในตัวคุณ เขาชอบที่เวลาคุณเจอเรื่องราวที่มันแย่ๆ เรื่องราวที่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจ หรือถ้าเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่มันมีการ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาที่มันไม่สามารถจะพัฒนาได้ เป็นความไม่ประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ หรือว่าความสัมพันธ์ที่มีการจบลงไปและจบไม่ค่อยสวยด้วยนะ คุณก็จะสามารถที่จะ ต่อสู้ลุกขึ้นมาสู้แล้วก็เดินก้าวเดินไปข้างหน้าได้ นะคะ คุณไม่ยอมแพ้ คุณไม่ใช่คนที่จมอยู่กับความทุกข์อ่ะ คุณไม่ใช่คนที่จมอยู่กับความทุกข์ คุณเป็นคนที่เข้าใจ เข้าใจอะไรเสมอ เข้าใจไม่โกรธ ไม่เกลียด ไม่เครียดแค้น ไม่อาฆาต คุณเข้าใจแล้วคุณก็ยอมรับ แต่คุณก็จะมีพลังงานในตัวคุณบางอย่างที่คุณไม่ได้จมอยู่กับความทุกข์ คุณก็จะก้าวไปข้างหน้าในชีวิตของคุณ คุณก็ยังมี passion ในการดำเนินชีวิต พยายามที่จะเอาตัวเองที่จะพัฒนาตัวเองไปข้างหน้านะคะ ไม่ได้จมอยู่กับความทุกข์ ไม่มานั่งตัดพ้ออะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้จริงๆในใจคุณจะแบบน้อยใจหรือ sensitive ขนาดไหนนะ ใจอ่อนใจบางขนาดไหน แต่ว่าในสิ่งที่เขามองคุณเน่ยเขารู้สึก ก็ทึ่งอะทึ่งในความที่พอความสัมพันธ์มันจบลงไป มันมีเรื่องราวให้เสียใจ มันไม่สามารถจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ หรือความสัมพันธ์ไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวัง มันก็มีความเสียใจ มีความเศร้าอยู่ในนี้ เป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหา แต่คุณก็จะสามารถเดินหน้า ต่อไปในชีวิตได้ ไม่มานั่งจมกับความทุกข์ ไม่มาดราม่า ไม่มานู่นนั่นนี่ แล้วคุณก็เข้าใจมันนะคะ คุณในสายตาเขาคือคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความโรแมนติก มีความสดใสร่าเริง โอ้ ดู perfect เลยนะ เป็นคนที่มีความ สดใสร่าเริงนะคะ น่ารัก มีเสน่ห์ แล้วเขาก็รู้สึกผิดด้วย ตอนนี้เขารู้สึกผิดนะ เขารู้สึกผิดกับคุณอยู่ แล้วเขาก็รู้ตัวแล้วว่าคุณน่ะได้ลดความสำคัญเขาลงไปแล้ว คุณน่ะไม่สนใจเขาแล้วเนาะ อันนี้แถมมานะคะ สรุปนะ สรุปว่าเขาชอบคุณตรงไหน เขาชอบคุณที่เป็นคนที่ จะใช้คำว่ามองโลกในแง่บวกก็ได้นะ แต่ก็มองโลกตามความเป็นจริงนะ เวลาเกิดการผิดหวังเสียใจในชีวิต หรือแม้แต่เรื่องของความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้เป็นอย่างใจ มันมีความเศร้าโศกเสียใจ มีการเลิกรากันอยู่ในนี้ แต่คุณก็ยังสามารถที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าในชีวิตได้ ไม่มานั่งคร่ำครวญ ไม่มาดราม่า ไม่มา นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย คุณสามารถก้าวไปต่อในชีวิตได้แล้ว คุณเป็นคนที่ในสายตาเขาคือคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนสดใสร่าเริงนะคะ อันนี้ก็คือคำตอบของผู้ที่เข้ามาเลือกกองไพ่ในกองที่ 3 นะ